สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เรามาปลูกป่าที่ สมณคีรีครับ
โอ้ อยู่จังหวัดอะไรนะครับ
สระบุรีครับผม
โอ้สระบุรีนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ มาเจอที่นี่ได้อย่างไรนะครับ
AEC เป็นคนบอกมาครับ
อ๋อ AEC นะครับ ก็คือผมเองนะครับ AEC ครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับหนอนด้น อุ้ยหยา และ AEC นะครับ วันนี้เราก็จะมาปลูกป่ากันนะครับ เนี่ยปลูกบาบับบนเนินนู้นเลย
เนินสูงๆเลยนะ
เวลามันโตจะได้เด่น
ที่นี่ครับก็จะเป็นบริเวณที่ปลูกป่า ของสมณคีรีนะครับ ดูสิครับ โล่งหมดเลย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปปลูกป่าด้านบนนะครับ บนนั้นนะครับ นี่ครับ ผู้มีจิตศรัทธาเอาต้นไม้มาปลูกกันเยอะแยะเลย มะม่วงก็มี ส่วนนี่ต้นไม้ที่ผมเตรียมมาเอง บาวบับ เอาไปปลูกกัน อ้าว AEC ครับ
สวัสดีครับ เราก็มาปลูกต้นไม้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นบาบับนะครับ หรือที่เรียกว่าต้นมหาสมบัตินะครับ อันนี้ก็มีคุณพี่ใจดีนะครับ ช่วยปลูกไปแล้ว1ต้นนะครับ
ขอให้รวยทุกคนทุกคนให้แล้วคน
เฮงเฮงรวยรวยครับ
รวยรวยค่ะ
รวย รวย
ปลูกต้นไม้กันดีกว่าครับ
อันนี้นะครับ หนอนด้นนะครับ
อย่างนี้เลยค่ะ
ออกแรงด้วยนะครับ
อันนั้นมันไม่ได้ขุดอย่างนั้นมันเขี่ยต้องอย่างนี้อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้ไม่เรียกว่าขุดเรียกว่าเขี่ยคุณต้องอย่างนี้นะ
ใช่นั่นใช่ต้องอย่างนั้น
เอาถ่ายให้ฉันหน่อยนั่นแหละเดี๋ยวเห็น
ไอเราก็ไม่ใช่ชาวสวนซะด้วย
นี่เป็นก็คำนี้แหละ
โอ้โห
ผมมันก็คนเมืองครับปลูกไม่ค่อยเป็น
อ่ะ ถ่ายรูป เออ
พอได้ไหมครับอย่างนี้
ได้
เอาให้กว้างๆกว่านั้น
เอาให้กว้างกว่านั้น
แต่ต้องให้กว้างก่อน
โอเคครับ
ทำกลมๆอ่ะ
อันนี้ยัง
ทำเป็นวงกลม
เป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก ที่ได้เหงื่อแล้วนะเนี่ย
โอ้นี่นะฮะ
ต้นนี้เกือบปีครับ
ได้คุณพี่มาช่วยนะครับ
เราต้องให้มืออาชีพนะครับ
รวยคนเดียวไม่ได้ต้องรวยกันทีเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อันนี้ก็ไม่ใช่ชาวสวนเป็นแม่ค้าค่ะ
โอ้ คุณพี่แข็งแรงกว่าพวกผมอีก <laughs> โอ้
นะครับทำพิธีกันครับโรยโรย
ครับ รวย
โรย
รวยรวยรวยมหาสมบัติรวย
โรยครับโรย
รวย
รวยรวยรวย
เชิญโรยครับเชิญโรย
คนปลูกก็รวย
รวยนะครับไม่ใช่โรยรวย <laughs>
รวยบุญรวยธรรมนะมีธรรมะรวยธรรมะด้วยนะคะ
เช่นกันครับ
อันนั้นตบข้างๆก่อนก็ได้ค่ะ
ตกแล้วค่ะ
ตั้งให้ประมาณนั้นตบให้รอบ้ๆจะหลุดง่าย
โอ
ช่วยกันโอบอุ้มครับ
<laughs>
เต็มที่
โอ้โห
โอบอุ้มครับนี่
ตลาดทำอะไรก็สมัคร
ช่วยกันรวย
ช่วยกันช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ต้นใหญ่แบบนี้รวยใหญ่แน่นอนครับ
รวยรวยรวย
รวย
พุทโธพุทโธอิติปิโสภควานโมพุทธายะ
คุณดุลเล่าหน่อยครับว่าต้นบาวบับนี่คืออะไรนะครับ
ต้นบาวบับนะครับเป็นต้นไม้ที่มีต้นกำเนิดมาจากมาดากัสการ์นะครับ
โอ
หรือ้ที่ทวีปแอฟริกานะครับเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ดีมากลักษณะเขาก็คือจะเป็นไม้เนื้ออ่อนครับเป็นไม้เนื้ออ่อนที่มีอายุยืนมากถ้าเทียบกับต้นไม้ในเมืองไทยบ้านเราก็ประมาณต้นงิ้วอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
ต้นลักษณะนี้เนี่ย
เหมือนไข่งิ้วด้วย
ใช่ครับ พอถึงฤดูแล้งเขาเนี่ยเขาจะผลัดใบทิ้งหมดเลยเหมือนต้นลีลาวดีครับ
อ๋อ
ครับแล้วเขาก็จะออกใบใหม่ออกมาเมื่อถึงหน้าฝน ต้นของเขาเนี่ยจะสามารถกักเก็บน้ำได้
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันถึงได้ทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้
อ๋ออากาศ
อ๋อ
ครับผมทีนี้เนี่ยด้วยคุณสมบัติของต้น บาวบับนะครับจะมีคุณประโยชน์ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบไม้นะครับหรือว่าผลของมันที่อุดมไปด้วยวิตามินซีนะครับ
ครับ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นผลนะครับ
อีกกี่ปีคะ
เราคง ต้องรอสัก10 ปีครับ <laughs> รอไปก่อนนะครับตอนนี้ก็
สงสัยจะเดทแล้ว
ยังครับยังครับเพราะเราต้อง
ยังใช่ไหมคะ
ได้มีโอกาส
หมายถึงตัวป้าเนี่ย
ตัวป้ายังมีชีวิตที่ยืนยาวเหมือนดั่งต้น
โอ้สา
ต้นเบาบับ
เบาบับครับเพราะต้นนี้มีอายุยาวนานได้ถึง500ถึง 1,000 ปีเลยครับ
โอ้โหเป็นสาวพันปีเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหสาธุสาธุสาธุ
เป็น 3,000ปีแล้วนะครับ
<laughs> คุณพี่พอทราบประวัติที่สมณคีรีที่นี่ไหมครับ
สมณคีรีเนี่ยเหรอคะ
ครับ
ครับคืออันจริงๆผมก็ไม่รู้จักที่นี่นะ
คือท่านสัมภาษณ์เนี่ยท่านเคย อยู่ตรงวัด พระธาตุปากช่องแล้วตอนนี้ท่านก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ท่านเคยอยู่ปากช่องเราย้ายมาอยู่ตรงนี้อ๋อครับ
ตอนนี้ ดิน พื้นที่ประมาณ20ไร่นะโยมแม่ท่านซื้อถวาย
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีศรัทธาญาติโยมมาซื้อมาถวายค่ะ
อื
แล้วก็มาปลูกกันแล้วก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรม
ม
ครับ
ใช้ชื่อสมณคีรีซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะถ้ามองไปแล้วจะมองสูงมากแล้วจะสวยยิ่งไปตรงด้านนู้น ยิ่งจะสวย ตรงนู้นป่ะ แล้วก็ เป็นเมื่อก่อนเนี่ย เป็นที่สปกนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่ห่อลง แล้วก็ตรงนี้นะก็จะ
ปลัด
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
อ๋อ
โอ
คือชื่อว่าอะไรครับ
้
เผื่อได้มีโอกาสไปกราบไหว้
ก็เขาว่ามีคล้ายๆกับมีเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะแต่เราไม่ทราบต้องไปถามคนเก่าคนแก่
เดี๋ยวเรา
จะมีแสงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีตรงนั้นจะ
ไปดูกันไหมครับ
อืม
มีสมบัติมีกะโหลกคนมีถ้ำค่ะ
อ่า อุ้ยเหรอครับอุ้ยขนลุก
ตรงนั้นนะคะตรงนั้นน่ะ
นี่นะครับ มืออาชีพในการขุดนะครับ โอ้ขุดหลุมสวยมากเลยนะครับ โอ้โห มืออาชีพ
จอบมันต้องยาวกว่านี้สักหน่อย
ผมไม่ต้องลึกมากแล้วเพราะต้นมันเล็ก
ไม่ต้องลึกมากใช่ไหมต้นมันเตี้ยหนูพอแล้ว
พอแล้วครับ เพราะว่าต้องให้ลำต้นมันไว้สูงสูง มันเป็นไม้แห้งครับชอบไม่ค่อยชอบน้ำมาก
เป็นดินเหนียว ไม่โอมาเอา
เอาดินดำรองก้นมันก่อน
นะครับ ขอให้รวยๆนะครับ
ค่ะสาธุ
โอ้ ขอให้รวยทุกท่านเลยนะครับ <laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คุณพี่มาจากที่ไหนกันครับ
ดูบ้านนี่เลยจ้า
อ๋ออยู่แถวนี้เหรอครับ
ค่ะ
โอ้โมทนาสาธุนะครับ
ใครถอยคะคันนู้นน่าจะถอยก่อนนะคะ
เขาให้มาคัดกรองจ้า
อ๋อมาคัดกรอง
ค่ะ
เออลึกไปครับ
ลึกไปไหม อ๋อ
ต้องประมาณอย่างนี้ผมว่าเพราะเพื่อให้ลำต้นมัน
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ให้มันฝังลึกใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวรากเน่าเพราะว่าต้นเนี้ยมัน
อันนี้จะใส่ต้นไหน
อ๋อ
เป็นไม้แบบว่า
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ไม่ชอบน้ำมาก
โอ้ เราก็ไม่รู้จากต้นไม้เนาะ มีไม่ให้ลึกมากกว่าเรานาง เอาโรยโปรยเขาไหม
ต้นได้แล้วครับ
ค่ะ เนี่ยเนาะ
โอเค
ต้นเนี้ยเดี๋ยวจะจำไว้ป้าจะได้มาดู
ฝากป้าดูด้วยนะครับ
<laughs> ดีครับ
ป้าต้องมาดู
โอ้ ดีครับดีครับ
เดี๋ยวผมจะชี้ให้ป้าช่วยมาดูนะมีต้นไหนบ้างป้าเวลาหน้าแล้งอ่ะใบมันจะร่วงหมดเลยป้าอย่าคิดว่ามันตายนะ
เนอะ
มันไม่ตายนะ
นั่งไม่ลง
อืม
ป้าอย่าคิดว่ามันตายบอกว่าห้าม
นั่งไม่ได้
จ้าจ้ะ
ถอนนะ
นะครับ ขอ
อ๋อ
อยากปลูกแต่นั่งไม่ได
ให้รวยๆนะครับ
อื้ ม
โอเคครับป้า
ต้องเอาเน้นไหม
ไม่ต้องแน่นมากนะครับป้าเดี๋ยวเอาไม้ปักแล้วให้รากมัน
โอ้เราก็ไม่ โอ้เราก็ไม่รู้เนาะว่าขนาดไหนขนาด
มันไม่ออก มันไม่ใช่
ฝากป้าดูด้วยนะครับ
จ้า
ป้าจะได้มีมหาสมบัติ
หนึ่งสองสามมหาสมบัติใช่ไหม
แล้วมีที่ผมปลูกแล้วอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาป้าไปดูต้นใหญ่ๆไปดูกันฝากป้าดู ฝากป้าช่วยดูแลสมบัติ
จ้า <laughs> เดี๋ยวป้าบอกอาจารย์แล้วบอกว่าให้อาจารย์ มาให้ทำรุ่นไหม
อ๋อ
ทำรุ่นได้เหรอ
เพาะพันธุ์เพาะพันธุ์
ทำรุ่นไหม
เออ
รับจ็อบ
รับจ็อบ
<laughs>
เนี่ยป้าพอหน้าหนาวปุ๊บใบมันร่วงหมดเลยใช่ป่ะเหลือแต่กิ่งเหลือแต่ลำต้นมันก็จะอยู่อย่างนั้นจนกว่าหน้าฝนมามันถึงจะออกใบ
อ๋อแล้วมันสูงไหมจ๊ะ
สูงครับมันจะสูงตอนหน้าฝน
มีดอกไหม
มีผลด้วย
เหรอ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการปลูกต้นไม้นะครับ เราก็ต้องเติมพลังด้วยไอติมกะทิหวานๆเย็นๆสักแก้วหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงทานที่ผู้มีจิตศรัทธานะครับ รวมตัวกันมานะครับนำน้ำนำขนมนำอาหาร มาออกโรงทานกันนะครับ สำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ เราก็มีการปลูกต้นบาวบับหรือว่าต้นมหาเศรษฐีเนี่ยไปทั้งหมด 5 ต้นนะครับ แล้วก็ต้นเฟื่องฟ้า 1 ต้น แล้วก็ต้นอะไรอีกต้นนะ
ต้นนิรนาม
ต้นลิ้นนิรนามนะ <laughs> ไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกัน อีก1ต้นนะครับ รวมทั้งหมด 7 ต้นด้วยกันนะครับ ครับ ก็สำหรับทริปในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ